so 14 หรือว่า m 14 ปืนในชีวิตจริงนั่นเองครับ เป็นปืนในส่วน Battle Rifle ที่เรียกได้ว่าเอามาเล่นใน Warzone 2.0 โคตรมัน แล้วยิงเดือด ยิงโคตรแรงนะนะ แถมกระสุนเยอะมากนะครับผมเอาโอเค ก่อนอื่นลืม กดไลค์ กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ โดยปืนผมก็แต่งตามนี้นะครับ ในส่วนของเจ้าตัว m 14 กระบอกนี้นะครับ ก็จะเน้นในส่วนของการยิงไกลนะครับ แล้วก็ใส่ scope แต่ว่าที่เหลือจะเป็นเน้นในส่วนของการขึ้น scope ไวนะ ก็จะลดในส่วนของ Recoil Control นะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ คุมพอได้เพราะว่าเราต้องยิงแบบ semi นะครับทำไมไม่ยิงแบบ semi นะครับ เพราะปืนกระบอกนี้มันสามารถยิงได้สองโหมดก็คือยิงแบบ auto กับ semi นะครับ อืม ซึ่งการยิง semi เนี่ย damage แรงมาก ยิงตัวนะ ตาย ตายฮะ อุ้ยไม่โดน สองนัดตาย สองนัดตาย แต่ถ้ากดแบบไอ้นี่นะครับ แบบรัวก็ถือว่าเบานะครับ ดูนะฮะ เนี่ยสามนัดแทนเห็นไหม แถมคุมยากด้วยนะ แต่ถ้ายิงทีละนัด รอก่อน หนึ่ง สอง ตายฮะ แล้วก็เป็นหนึ่งปืนที่แรงมาก คือถ้าใครเป็นสายเคาะกระบอกนี้ตอบโจทย์มากๆ ซึ่งผมลองไปเล่นดู เฮ้ย ปืนมันดีจริงๆครับ ไป เข้าเกมมันดีกว่า อ้าว ทีมเหลือสองคนเฉยเลย โอเค ตรงนี้ครับ เล่นนี่เลยละกันครับ ได้อยู่ ไม่เป็นไร let's go เรียบร้อย ศพแรกผ่านไป นะกดเป็นกดรัวๆเอานะครับ อืม ฝั่งนู้นมีคนอยู่นะ โว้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  ซึ่งผมเอาอีกกระบอกหนึ่งมาเป็นในในส่วนของ พกคู่เนาะ เผื่อใช้ระยะใกล้ ถ้าศัตรูเยอะๆจริง หรือว่าใกล้จริงก็หยิบกระบอกนี้มาแทนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กระบอกเมื่อกี้ตลอดนะฮะ มีคนนะ โว้ เอาอันนี้มาตีแล้วว่ะ กระบองว่ะ โอเค โยนไว้ก่อน มีคนอยู่นะ สวย ทำไรเพื่อน อ่ะหมดหมดแล้วผมเนี่ย เอ้า โอ้โหเอาได้ด้วยวะ <laughs> เดือดจัดอะ โอ้โห เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยอยู่นู่นโอ้โห เดือดจัดว่ะช็อตนี้โอ้โหถ้าเกิดมันมีอีกสองตัวไงคือเมื่อกี้ไงก็แพ้ฮะ <laughs> ตัวเมื่อกี้ล้มแล้วนะสุดยอดอ่ะ
Enemy dropping into the A O.
โอเคสวนได้อยู่ โอเคเกือบไปแล้วผม น่าจะบ้านนี้ป่ะ โดนไปแค่สองนัดเอง สองตี้เหรอ อ้าว เย้ย มีโดนด้วยป่ะ อืม ตาย
All bounty targets are down.
ไม่หมดดิมีใหม่ป่ะ มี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  รอนะครับ กระบอกนี้ยังไงก็ต้องเล่นระยะใกล้ไว้ก่อน อ๋ออยู่นี่นี่เอง โอเค ขึ้นมาก่อน อ๋อตกไปตายแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่า
Enemy soldier incoming.
ถึงก็ต้องโดดหนี โอเค เอา เอาไปก่อนแฟดหนึ่งที เรียบร้อย ฮ่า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  ไหนวะโอ้ เพื่อนแกอยู่ไหนครับ อืม มาเพื่อนมีบอลลูนเหรอ ผมเห็นมุมละ
Helo's in position. Bag is set for deposit.
ได้อยู่ เรียบร้อย เออ เวลิกูดมีคนเล็งมา โอ้ ก่อแตกไปดิ
Move to intercept.
เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เข้าก่อน
Hostile dropping into the area.
มาดิครับ โอเค ได้อยู่ อ๋อเห็นละ โอเค เดี๋ยวไปยิงด้วยเพื่อน เกือบตายไปดิ เกือบตายไปดิ เพื่อนจัดการมัน เกาะมันจะแตกแล้วเพื่อน โอ้ยเจ็บนะน่าเจ็บนะน่า วิ่งใส่หน่อย สวยอ๋อ headshot นะตายแล้วเหรอ เอ้าโดนหัวเฉยเหรอโอ้เกินไป <laughs> มีคน drop ลงมาครับเพื่อน เห็นแล้วโผล่มา อะไรครับโอ้โหปืนมาแรงจัดจริงว่ะ คือโผล่มาคือแบบไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะโดนสวนจริง เห็นละ ไกลๆนู้นก็มา โว้วยิงไหนก่อนยิงไหนก่อนดีอ่ะนู่นก่อนแล้วกัน โอ้เครื่องบินมายิงอีกฮะ ต้องดวงซวยขนาดไหนเนี่ยถามจริง ลงก่อนครับเดี๋ยวตายอะ <laughs> อะไรล่ะอะไรไม่จบไม่สิ้นเหรอ <laughs> ไม่จบไม่สิ้นเหรอ เยอะเฮ้ย เก มีตูมาอีกเห็นแล้ว เรียบร้อยโอเค นาทีเจ็ดครับเรามีแค่สองคนนะถือว่าใช้ได้ใช้ได้คิวทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อกี้ สี่ตัวเหรออ๋อสิบเอ็ดคิวเอ้ยสิบเอ็ดคิวตรงนี้โอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ยิงเดือดอยู่ ไปครับมาโดดกันต่อตรงนี้มีหนึ่งตี้ข้างหน้า อยู่ในปั๊มเหรอ ตกใจหมดเลยกำลังมองอยู่ข้างหน้านะว่ามีคนหรือเปล่าอะคุณตี้ด้วยเหรอ โว้ ไม่ไหว กระสุนไม่มีฮะกระสุนไม่มี ต้องหนีละน่าจะไม่รอดเลยมั้งเนี่ย ได้อยู่ ขวาเร่งมา ไม่มีเกาะหน่อยเหรอเพื่อน <laughs> ขอเกาะหน่อยครับ
Enemy soldier incoming.
โอเคมีคนอยู่กับเราเหรอ ฝาแฝดไม่ติดอีกอ่า ได้เกาะหนึ่ง ข้างบนเหรอ โอ้โหนึกว่าอยู่ตรงข้างล่างอยู่ข้างบนนี่ครับโอ้เศร้าเลยโอ้ขวามีคนตันไปก่อนหนึ่งที ไปไหนอ่ะจะไม่คุยกันหน่อยอ่ะเพื่อน อ่ะโอเค <laughs> โอเคว่าตรงนี้มีคนลงนะ อ้าวแล้วเพื่อนเราโดนไปแล้ว เรียบร้อยไปดิ คนละตี้เหรอ
Portable buy station in place.
มีคนเล็งมาข้างหลัง
All bounty targets are down.
ไม่ใช่ตี้เดียวกันนี่
Well done.
เอาแล้วเพื่อนโดนใครยิงนี่ คนเดิมเลยนี่ ใช่ไหม แปลว่าเขาต้องมีทีมแถวๆนี้สิเพราะมันไม่ทีมไว้อะ อ๋อไม่ใช่จริงๆด้วยฮะไม่ใช่คนนี้อ๋อลงล่างไปแล้ว โอเคเรียบร้อย
Primary objective complete.
ขอบคุณครับ
All targets
มีรถมาว่ะ โว้เพื่อน โอ้โหโดดมาอย่างนี้ก็สบายดิครับแม่มุมดีมุมดี ข้างหน้ามีรถ โอเค บนมีตัวด้วย โดดปะ ได้อยู่ได้อยู่
Squads and secure their cash.
ทำอะไรเพื่อน ไม่ต้องหนีฮะหมดสวย มีอีกเหรอ มีดิมีอีกตีหนึ่ง ไหนแล้วเพื่อน อ่าขอบคุณครับ แม่หาอยู่เลยว่าไปไหน ดำน้ำหนีเหรองั้นเหรอ
Hostile dropping into the area.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Watch the skies.
โอเคตายไปก่อน ยิงอยู่เพื่อนโอ้ สุนหมดอีก ยังไง ใกล้ๆข้างหน้าละข้างหน้าละข้างหน้าละ มา ไหนแล้ววะ เออตามล่ากันเลยนะ <laughs> ยิงกันแบบโคตรแค้นนะ โอเค
Are now doubled.
โอเค โอ้โหแบบตามล่ากันแบบสุดล่าฟ้าเขียว
Enemy attack helo incoming.
เออดีนะเอาไอ้นี่มาเอาสองกระบอกเอากระบอกนี้มายิงในน้ำได้อะ มีรถอีกแล้วเหรอ โว้นี่ไม่ใช่รถอ่ะไอ้ที่ยิงเราฮอ โอ้ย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 โดนฮอยิง เขามีคนยิงผมเห็นละเดี๋ยวไปล่าเขาก่อนเลย ข้างบนมีคนยิงครับ เฮ้เพื่อน โอเค เออ พวกนายอยู่ไหน อ้าวหนีก่อนแล้ว <laughs> อ๋อทีมไว้พอดีฮะแหมนึกว่าจะหนี สวยอยู่ เอ
Objective complete. Let's get that cash out of here.
เรียบร้อย เกมนี้เราชนะครับแต่ไม่ค่อยได้คิวเลยว่ะ เออแต่ก็ตามล่ากันเดือดอยู่ ขออีกเกมแล้วกันทุกคนนะยิงไม่สะใจรอบนี้คิวกี่คิวเก้าคิวเองนะครับไปลุยกันต่อสักเกมนึงมา มาครับเกมที่สามครับเราจะมาโดดด้านไหนดี ด้านซ้ายแล้วกันเมืองนี้เมืองเดือดครับทุกคน let's go อ่าฮ่า เอา นี่แน่ <laughs> ตัวนี้ด้วย นะใช่ไหม
All targets are K I A.
ใช่ครับ
Solid work.
เอออะไรวะเนี่ย มีตัวเดียวเฉย ไล่ล่าฆ่าคนกันต่อ ซ้ำให้ตายครับ ข้างในนี้มี เรียบร้อย โอเค เย้ย รีโหลด อือเกือบ สวย ทีมไว้ very good ใครยิงวะ เพื่อนเราเหรอ ฝั่งตรงข้ามมีอยู่นะผมเห็นอยู่ ที่ยิงมาเมื่อกี้ สวยครับเยอะ โอ้โหมองไม่เห็น หนึ่งที ไม่น่าไหว โอ้โหขนาดปลาสตันแล้วน่ะมันออกมาอีกช่องหนึ่งครับ
Go secure.
เราจะไล่ล่าตีนี้อยู่ข้างหน้าหรือปะ สวย
Roger. Bird is coming for deposit.
มีอีกปะ ตัวเดียวเหรอ ว่ามันแดงๆอยู่อ่ะ อ๋อหรือเราเป็นเราแล้วอ๋อเป็นเราแล้วนี่หว่า ก็งงนะว่าเห็นแดงๆยังอยู่
Secured all contents. Contract complete.
โอ้เลือดหายไปดิ ลงจากรถเหรอครับโอ้โอเคสวยมากฟับมัว <laughs> ไม่ลงจากรถเฉยขอบคุณครับที่เอาเงินมาส่งนะจ๊ะ น่าจะมากับเพื่อนนะ แอะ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  เห็นแล้วครับ อะไรครับเพื่อน ไม่ได้มีคนเดียวนะ โทษที มีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่ อะไรอะไรครับอะไร สวยมีเหรอ ข้างล่างเหรอ อยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้ยิงมา อ๋อให้ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะน่าเจ็บนะน่า <laughs> เอาอยู่ข้างบนเฉยฝั่งนู้น โอเคสวย ช่วยเพื่อนได้ก่อนไอตัวเมื่อกี้ยอมตายไปละ เรียบร้อย สวย มีคนเล็งมา โว้ไม่ไหว ยังไงก็แพ้สไนฮะระยะนี้ เอาเดี๋ยวเพื่อนเราโดนคู่เลยเหรอ ไปยืนวัดกับ sniper ระยะนั้น มีแต่ตายกับตาย อู้ สวยอยู่ อด หยิบปืนพกไม่ทันมาเล่นมีดด้วยแหละ มาเล่นโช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 เอือเอือเอือเรียบร้อยผมเป็นคนหนึ่งคน อยู่ตรงนี้เลยครับ อ้าวมีรูอยู่นะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนพวกแกอยู่ไหนบอกมา อยู่ไหนอยู่ข้างบนนู้นเลยเหรอ ไล่เขาลงมาหน่อยดิ ลงมาหน่อยเร็ว เออไม่ลงเว้ย เออว่าใจเขาได้ใจเขาได้ <laughs> ไม่ลงเฉย ที่สองมาทุกคน น่าจบเพียงตรงนี้ครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับกับปืน เอ็ม สิบสี่ ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมว่ายิงสนุกมากนะ ยิงแบบโคตรเดือดเลยอ่ะเออมันเป็นปืนที่ ยิงดียิงเดือดยิงมันนะครับคือขอได้แบบถ้าคุณเป็นคนคลิกรัวๆนะกระบอกนี้ตอบโจทย์มากครับผมเอาโอเคประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ รอบนี้คิวทั้งหมดสิบคิวโอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกล้องสร้างผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ